สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องสาวบ่าวขวัญพี่น้อง <laughs> เกือบลืมคิวพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้อง สิไปพากันไปขายจักจั่น หยุดก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ไหว จักจั่น ชีวิตแม่ค้าชาวขายพี่น้องเอ้ย หาเงินรายวันเนาะ พอได้ซื้อนมให้ลูกชายพี่น้อง ลูกชายก็บ่ทันได้ออกนม มาเบิ่งนำกันพี่น้อง จักจั่นวันนี้ได้หลายได้น้อยส่ำใด จักจั่นนี่ประมาณ 100 300 แล้วเนาะ สิฮอดอยู่บ่นี่ บ่ได้นับได้นี่ <laughs> ประมาณ 300 พี่น้อง มันอยากเหย้านำแน่ มันแดดเด้ตอนน่ะ <laughs> มีของเนี่ย บ่ใส่ของ <laughs> แล้วก็ใส่กระเทียว
ใส่อันนี้แล้วไง
เออ หากแดดจัด ทางบ้านดอนจักสิตกบ่ตกพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะ คันตกน่ะหลายจักจั่นน่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกจักเทื่อเด้ทางบ้านน่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เย็นคักบาดนี้ บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง บ่าวขวัญ ไคแน่แต่ได้เสื้อแขนยาวมา <laughs> ก็ซั่นแหละหนาว มันสิได้ขายอยู่บ่แนวนี้พี่น้อง ฝนตกห้ำลัดทางแล้วนี่
มาฮอดกับฝนตกลัดทางก็เลยมา
อันนี้ก็ประมาณเที่ยงแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ขายจักโตอยู่เนาะ
แม่มาหลบฝนพี่น้องเอ้ย
คันตก คันตกมืดมื้อเท่าค่ำเสร็จ มา มาพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนให้พี่น้องเอ้ย ขายบ่แพง
บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้บ่าวขวัญกำลังอยู่ขัวไปละหาน้ำพ่อพี่น้อง ว่าสิเอาจักจั่นไปขายพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนมาตกลัดทางพ่อพี่น้อง แห้งๆ มาบาดนี้ มาจนสายกระต่าขาดพ่อพี่น้องเอ้ย คันสิหยุดก็สิหยุด คันสิหยุดก็หยุดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ว่าคิมน้อยยังกินนมอยู่ <laughs> นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย จักจั่นถืกฝน
แต่ว่าในบ้านเฮา
เออ ใส่รถ เออ
ในบ้านเฮามีหยังที่พอขายได้ เฮาก็มาเอาไปขายนะ ขายไปตามฤดูซั่นเนาะ
แม่น
อันนี้สิเป็นอันนางมันพี่น้อง อันนี้เป็นผักกระโดน
อันนี้สิเป็นผักกระโดนพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเป็นมัดได้อยู่น้องหมวย
ยกให้เพิ่นเลยแล้ว
นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ผักกระโดนใหม่ๆ งามๆ แล้วก็นางจักจั่นพ่อแม่พี่น้อง
ถุงละครึ่งโลเนาะ ได้สามถุงพี่น้อง
โอ้ย ทางลมพ่อแม่พี่น้อง ลมแฮงอีหลี อัน เฮาก็เอาเมือให้ยายกินนำพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เฮาเยื้องเองเนาะ เมือให้ยายเพิ่นกิน
เยื้องเองบ่ค่อยได้พี่น้อง ซื้อเขาเจ้าก็มีแต่ผู้ทำนี่เนาะ
แม่น
หลายคนโฮมกันพี่น้อง โอ้ มันมีคนยาว สั้นอยู่เนาะ สั้นอยู่เนาะ
เพิ่นมาแต่บ้านใดน้องหมวย
ฮะ
มาแต่ไส
มาแต่ไสบ่ โอ้
เพิ่นมาแต่บ้านสองคอนพี่น้อง มาแวะหลบฝน
นางมา
เออ มื้อนี้แม่ค้าก็หลายหลาย มาเบิ่งซอยกันพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิไปขายได้อยู่บ่คันแบบนี้ โพดโพเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชีวิตก็ได้ เจ้าจักจั่นสิเน่าคานี่พี่จักพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกแฮงแท้ๆ แล้วบ่าวขวัญก็สิเมือบ้านพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเฮาก็สิได้เมือส่งให้ยายเพิ่นกินนำพ่อแม่พี่น้อง สำหรับนางจักจั่นเนาะ มื้อวานนี้พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ไปส่งให้เจ๊สายแล้วก็สาวซุยเพิ่น ส่วนมื้อนี้ก็เฮาก็ไปเลาะขายพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละ นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง จักสิไปหาเงินไสเนาะ แต่ก่อนก็ไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยพ่อแม่พี่น้อง แต่ที่นี่ก็พ่อใหญ่ก็บ่ได้อยู่เนาะ หยังๆ มันก็เปลี่ยนไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้มาหาเงินไว้ลงไฮ่ลงนาพ่อแม่พี่น้อง อีกเดือนสองเดือนเนาะ ก็ลงไฮ่ลงนา เป็นหน้าไฮ่หน้านาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เย็นคัก บรรยากาศก็คัก จูดแต่น้ำใส่นาก็มี ฝนตกทุกคน
อันนั้นก็สิเป็นนาแล้งนาแซงพ่อพี่น้อง หรือว่านา
นาปัง
ปังเลย ไปกันเลยบ่ ไปกันต่อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวจักจั่นเฮาสิบ่ได้ขาย เดี๋ยวจักหน่อยกลับมาอีกเนาะ เพื่อสิเมือบ้านนามุงอีกพ่อพี่น้อง ก็ไกล ไปพ่อพี่น้อง จะได้ก็ไปพบไปพ้อกันอยู่พุ้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ไปแล้วเนาะ ฝนตกส่ำนี้ก็อย่ามัน พาเมือ ไปกันเลย
พี่น้อง เดินทางกันเลย อ้าว
มาอีกแล้ว
กำลังจะเดินทาง ฝนตกพี่น้อง มันเป็นแนวใดของมันเนี่ยนี่ ฝนนี่ฮะ บ่สงสารชีวิตคนจนเนี่ยบ่
โอ้ย สบาย
โอ้ย เย็นก็เย็นเถาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นห่วงแมงจักจั่นพี่น้องเอ้ย ย่านมันเหงา ย่านเมือแล้วเขาเจ้าบ่อยากซื้อเนาะ บ่าวขวัญ ย่านมันขายยากหั้นแหละพี่น้อง อ้าว ฝนตกแล่น
บ้านน้ำจะบกเนาะ
อ้าว
ฝนตกแฮงอีหลี อ้าว มาอีกแล้วบ่
จักเมือฮอดบ้านหรือบ่ ตอนออกแต่บ้านน่ะบ่คิดว่าฝนสิตกเนาะ บ่าวขวัญ
แม่น
เพราะว่ามันแดดแฮงพี่น้อง จนพวกเขาไปหาอันติดจักจั่นน่ะ จนบ่ออกแต่เฮือนพี่น้อง มันแดด
คือแจ้งกันเนาะมวย
จ้า
โอ้ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตพ่อค้าแม่ค้า คันเฮาอยู่ซื่อๆ ก็บ่มีเงินซื้อฮอดนมให้ลูกชาย
แม่น
พอคิมน้อยตอนนี้ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง
นมก็เปลือง
2 ปีจักเดือนวะ
นมก็เปลือง ขนมก็เปลืองพี่น้อง กินทั้งสองอย่างควบกันเลย
แต่ก็เฮาก็ภูมิใจแล้วพี่น้อง หาให้ลูกได้ส่ำนี้เนาะ ถือว่าเลี้ยงเพิ่นได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจอยู่พี่น้อง แต่บ่าวขวัญกับน้องมวยเอากันแรกๆ เนาะ แล้วก็ตอนน้องมวยท้องทำอิด FC เพิ่นก็เม้นมาว่า เมาคือกับลูกเนาะน้องมวยเนาะ
แม่น
ว่าสิมีปัญญาเลี้ยงลูกบ่ เพิ่นว่า เฮาได้ส่ำนี้เฮาก็ดีแล้วพ่อพี่น้อง คือว่าคิมน้อยก็พอได้กินสมบัติสมเมืองเพิ่นเนาะ
แม่น พอบ่ได้เบิ่งปากเขาเจ้าแหละพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง ไปพ้อกันตอนขายเด้อพี่น้อง ว่าสิได้ขายดีส่ำใดเนาะ บ่าวขวัญ
แม่น
เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง
หนทางก็ยังยาวไกลเว้ยพี่น้อง
พี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนเซาเมื่อย กินข้าวแล้วล่ะพี่น้อง ลืมถ่ายคลิปตอนกินข้าวกับยายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาแต่พากันเมื่อย มาฮอดแล้วก็เฮ็ดกินมาลุมคุมคำ พากันกินข้าวพี่น้อง บ่ได้กินข้าวแต่เช้านี่พี่น้อง พากันบุกซื้อจักจั่นพี่น้องเอ้ย ซื้อแล้วแล้วก็พากันมา มาน้ำก็มากินอยู่เฮือน ข้าวก็มากินอยู่เฮือนพี่น้อง ฟ้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ฝนตกคือพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะ ฝนก็ตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย บลกปกเปกมิดบักใหญ่บักใหญ่ มาฮอดบ้านผัดบ่มีฝนพี่น้อง ฮอดปากซ่องก็บ่มี มีแต่เขตบ้าน เขตครัวบ้านแบงหั้นนะแม่ วัดป่าเด้แม่ ลงไปส่ง ลงไปบ้านนั้นหาน้ำพู้น
เออ ลงแฮงก็หึงบ่
เออ จนหง
ตกว่าแฮงอยู่ มันหาบ่หึง
ตกจนหง น้ำในทางนะ แต่มันก็บ่เฮิงคือกัน หากมันแฮง โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอ้า จักจั่นว่ามานอนนำ พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งวิดบุญบ้านเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเบิ้นหาจักจั่นต่อพี่น้อง หยุดแค่มื้อเดียวพี่น้อง หยุดแค่มื้อเดียว มื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อฮื้อก็ลุยต่อพี่น้องกับบ่าวขวัญสองคนเนาะ จักจั่นก็แม่ค้าก็หลายพี่น้องเอ้ย พากันญาดกันว่าซั่น เกกันขึ้น เฮาซื้อนำบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้กินกำไรหลายว่าซั่นซะ มันพอดีเสียค่าน้ำมันรถ ก็บ่ว่าหลายพอว่าสิรวยย้อนดอกพี่น้อง มันบ่พอว่าสิได้ค่าน้ำมันรถค่าบัก เพราะว่าบ้านน้องมวยน่ะมันมีเซกั้นไว้เนาะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดบักเฮ็ดหยังแหละ เพราะว่าบ้านน้องมวยน่ะมันมีเซพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดบักแล้วก็ต้องได้เสียค่าผ่านบักเขาเจ้าเนาะ เที่ยวละ 10,000 กีบ เป็นเงินบาทก็สิ 20 บาทนี่พี่น้อง ไปกลับก็ 40 บาท บัดนี้จักจั่นเฮากินกำไรดำ 10 ดำ 20 บาทพี่น้อง มันสิได้พอส่ำใดเนาะ บัดแถมบ้านก็ไกล บ้านน้องมวยก็พี่น้อง ใส่น้ำมันรถนั่น 2 ลิตร 2 ลิตรก็ยังบ่อยากฮอดพี่น้อง ถ้าว่ารถส้มแน่ก็บ่อยากฮอดเลยเนาะ บืนบืนพู้นแหละ เซก็บักสั้นๆ หนึ่ง ไปเบิด หมดน้ำมันในเซนี่ก็พอแล้วเลย <laughs> โอ้ย เว้ามาแล้วก็พี่น้องเอ้ย ท้อก็ท้อบ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีแนวหาพี่น้อง ตอนนั้นก็พากันซื้อปลาพี่น้อง ซื้อปลามาก็ กำไรที่เฮาซื้อปลามาอันขายน่ะก็บ่ได้ดอกพี่น้อง หมดไปนำค่าบักค่าน้ำมันรถ เพราะว่ามื้อหน้านั้นเอารถสองคันพี่น้อง รถจักรมาสองคัน ค่าบักก็ 40 กว่าพัน บัดนี้ ค่าน้ำมันรถ 100,000 สองคันน่ะ ไปมาน่ะ คนละ 2 ลิตร พอดีเป็น 4 ลิตรพี่น้อง ถ้าบ่ได้ป้าใจดีทางไต้หวันเพิ่นซ่อยเนาะพี่น้อง ก็คือสิลุบแปะลุบแปดมื้อน่ะ <laughs> จั่งใดก็ขอบใจป้าหลายๆ เด้อ ที่ช่วยอุดหนุนเนาะ แล้วพี่น้อง น้องมวยก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี